เฉลยธรรมบัญญัติบทที่10แผ่นศิลาชุดที่สอง ในเวลานั้นพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงสกัดศิลาสองแผ่นให้เหมือนอย่างเดิม แล้วขึ้นมาหาเราบนภูเขา และทำหีบไม้ไว้ด้วย แล้วเราจะจารึกบนศิลานั้นด้วยถ้อยคำที่อยู่ในศิลาชุดเดิมที่เจ้าทำแตก และจงเก็บมันไว้ในหีบ ข้าพเจ้าจึงทำหีบด้วยไม้กระถินเทศ และสกัดศิลาสองแผ่นเหมือนอย่างเดิม และขึ้นไปบนภูเขา มีศิลาสองแผ่นอยู่ในมือของข้าพเจ้า และพระองค์จึงทรงจารึกพระบัญญัติ10ประการลงบนศิลาอย่างครั้งก่อน ซึ่งเป็นพระวจนะที่พระยาเวห์ตรัสกับพวกท่านบนภูเขาจากท่ามกลางเพลิงในวันที่ประชุมนั้น และพระยาเวห์ประทานศิลานั้นแก่ข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็กลับลงมาจากภูเขาและเก็บศิลานั้นไว้ในหีบที่ข้าพเจ้าทำขึ้น และศิลาก็ยังอยู่ในหีบนั้น ดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาข้าพเจ้าไว้ คนอิสราเอลเดินทางจากเบเอโรธเบเนยาอาคัน มาถึงโมเสรา อาโรนก็สิ้นชีวิตและฝังไว้ที่นั่น และเอเลอาซาบุตรของเขาจึงปฏิบัติหน้าที่ปุโรหิตแทนเขา เขาทั้งหลายเดินทางออกจากที่นั่น มาถึงกุดโกดา และจากกุดโกดา ถึงโยธบาทา เป็นแผ่นดินที่มีลำธารหลายสาย ในเวลานั้นพระยาเวห์ทรงแยกเผ่าเลวีออกมาให้หามหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์ ให้ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อปรนนิบัติพระองค์ และให้อวยพรในพระนามของพระองค์จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นคนเลวี จึงไม่มีส่วนแบ่งหรือมรดกกับพวกพี่น้องของตน พระยาเวห์เองทรงเป็นมรดกของเขาดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านตรัสแก่เขานั้นข้าพเจ้าก็อยู่บนภูเขาอย่างครั้งก่อน40วัน40คืน ในเวลานั้นพระยาเวห์ทรงสดับฟังข้าพเจ้าด้วย พระยาเวห์ไม่พอพระทัยที่จะทรงทำลายท่าน พระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงลุกขึ้นเดินทางนำหน้าประชาชนต่อไปเถิด เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เข้ายึดแผ่นดินซึ่งเราปฏิญาณไว้แก่บรรพบุรุษของพวกเขาว่าจะให้เขานั้น สาระสำคัญของพระบัญญัติ และบัดนี้คนอิสราเอลพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน มีพระประสงค์อะไรจากท่าน นอกจากให้ยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านให้ดำเนินตามทางทั้งสิ้นของพระองค์ ให้รักพระองค์ให้ปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน และให้รักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์และกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้ากำลังบัญชาท่านในวันนี้เพื่อประโยชน์ของท่านดูสิฟ้าสวรรค์และฟ้าสวรรค์อันสูงสุด และโลกกับทุกสิ่งที่อยู่ในโลกเป็นของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านแต่พระยาเวห์ทรงผูกพันกับบรรพบุรุษของท่าน และทรงรักพวกเขา และทรงเลือกลูกหลานของเขาคือพวกท่านจากชนชาติทั้งหลายดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นจงมีใจเชื่อฟังอย่าหัวแข็งอีกต่อไป เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงเป็นพระเจ้าของพระทั้งปวงและทรงเป็นจอมเจ้านาย ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์และน่าเกรงกลัว ทรงปราศจากอคติ และไม่ทรงรับสินบน พระองค์ประทานความยุติธรรมแก่ลูกกำพร้าและแม่ม่าย และทรงรักคนต่างด้าวจึงประทานอาหารและเครื่องนุ่งห่มแก่เขาเพราะฉะนั้นพวกท่านจงรักคนต่างด้าว เพราะท่านก็เคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ ท่านจงยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จงปรนนิบัติพระองค์และติดสนิทกับพระองค์ จงสาบานโดยพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่สรรเสริญของท่าน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของท่าน ผู้ทรงทำการใหญ่และน่าเกรงกลัวซึ่งในตาของท่านได้เห็นนี้ บรรพบุรุษของท่านลงไปอียิปต์70 คน และบัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงทำให้ท่านมีจำนวนมากดังดวงดาวในท้องฟ้า เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 รางวัลสำหรับการเชื่อฟัง ฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจงรักษาพระดำรัสสั่งกฎเกณฑ์กฎหมายและพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอ ท่านทั้งหลายจงตระหนักในวันนี้เถิด เพราะข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวกับลูกหลานของพวกท่านผู้ไม่เห็นการตีสอนของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์รวมทั้งหมายสำคัญและพระราชกิจของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงกระทำในอียิปต์ต่อฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่าน และซึ่งพระองค์ทรงทำต่อกองทัพอียิปต์ต่อม้าของเขาและต่อรถรบของเขา เมื่อพระองค์ทรงทำให้น้ำในทะเลแดงท่วมพวกเขา เมื่อเขาไล่ติดตามพวกท่าน และที่พระยาเวห์ทรงทำลายเขาทั้งหลายจนทุกวันนี้และสิ่งที่พระองค์ทรงทำแก่พวกท่านในถิ่นทุรกันดารจนพวกท่านมาถึงสถานที่นี้ และสิ่งที่ทรงทำต่อดาธานและอาบีรัมบุตรของเอลีอับบุตรชายของรูเบนคือแผ่นดินได้อ้าปากกลืนพวกเขาเข้าไปทั้งครัวเรือนเต็นท์และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ติดตามเขาไปท่ามกลางคนอิสราเอลทั้งสิ้น เพราะในตาของท่านทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำนั้น ดังนั้นท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้ายึดครองแผ่นดินซึ่งพวกท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น และเพื่อพวกท่านจะมีชีวิตยืนนานในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของพวกท่านว่าจะให้แก่พวกเขาและแก่เชื้อสายของเขาเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครองนั้นไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์ ซึ่งพวกท่านได้จากมา ในที่นั้นท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำเหมือนเป็นสวนผักแต่แผ่นดินซึ่งพวกท่านจะเข้ายึดครองนั้น เป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขาซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่ เป็นแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงดูแลพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปีถ้าท่านจะตั้งใจเชื่อฟังตามบัญญัติของข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ในวันนี้ ให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย และปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน เราจะให้ฝนตกบนแผ่นดินของพวกเจ้าตามฤดูกาล คือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู เพื่อเจ้าจะได้เก็บข้าวเหล้าองุ่นใหม่และน้ำมันของเจ้าและเราจะให้หญ้าในทุ่งสำหรับฝูงสัตว์ของเจ้า และเจ้าจะได้รับประทานจนอิ่ม จงระวังตัวอย่าให้จิตใจของท่านทั้งหลายลุ่มหลงและหันเหไปปรนนิบัตินมัสการพระอื่นๆและพระยาเวห์จึงกริ้วพวกท่าน ทรงปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตก และแผ่นดินก็ไม่งอกพืชผล และท่านทั้งหลายจะพินาศจากแผ่นดินดีซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ท่านนั้นอย่างรวดเร็ว จงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์และพวกท่าน จงสอนถ้อยคำเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่าน จงพูดถึงถ้อยคำเหล่านี้เมื่อท่านอยู่ในบ้าน และเมื่อท่านเดินอยู่ตามทางเมื่อท่านนอนลงหรือลุกขึ้น ท่านจงเขียนคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้านและที่ประตูของท่านเพื่ออายุของพวกท่านและอายุของบุตรหลานของท่านจะได้ยืนนานบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณที่จะประทานแก่บรรพบุรุษของท่าน ตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์อยู่เหนือโลกเพราะถ้าพวกท่านระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน คือรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ดำเนินในทางทั้งสิ้นของพระองค์และติดสนิทกับพระองค์แล้ว พระยาเวห์จะทรงขับไล่ประชาชาติทั้งสิ้นเหล่านี้ให้ออกไปพ้นหน้าท่านทั้งหลาย แล้วท่านจะเข้ายึดครองแผ่นดินของประชาชาติที่ใหญ่กว่า และมีกำลังมากกว่าท่าน ทุกที่ที่ฝ่าเท้าของพวกท่านเหยียบลงจะเป็นของท่าน อาณาเขตของท่านจะเริ่มจากถิ่นทุรกันดารไปจนถึงเลบานอน และจากแม่น้ำ คือแม่น้ำยูเฟรติส ไปจนถึงทะเลตะวันตก จะไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อสู้พวกท่านได้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงทำให้พวกท่านเป็นที่เกรงขามและตกใจกลัวของแผ่นดินที่ท่านจะเหยียบย่ำไป ตามที่ทรงสัญญาไว้กับท่าน ดูสิ วันนี้ข้าพเจ้าได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลาย เป็นคำอวยพรถ้าพวกท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ เป็นคำสาปแช่งถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน แต่หันเหไปจากทางซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ ไปติดตามพระอื่นซึ่งท่านไม่รู้จัก และเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านเข้าไปในแผ่นดิน ซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้น ท่านจงตั้งคำอวยพรไว้บนภูเขาเกริซิม และตั้งคำสาปแช่งไว้บนภูเขาเอบาล ภูเขาเหล่านี้อยู่ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น ไปทางทิศตะวันตกในแผ่นดินคนคานาอัน ผู้อาศัยอยู่ในที่ราบตรงหน้ากิลกาล ข้างหมู่ต้นโอ๊กที่โมเรไม่ใช่หรือ เพราะพวกท่านจะต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน และเมื่อท่านยึดครองและอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น ท่านจงระวังที่จะทำตามกฎเกณฑ์และกฎหมายทั้งสิ้น ซึ่งข้าพเจ้าตั้งไว้ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 12 แท่นบูชาของคนต่างด้าวต้องถูกทำลาย ต่อไปนี้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมาย ซึ่งพวกท่านจะต้องระวังที่จะทำตามในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่าน ประทานให้ท่านยึดครองตลอดวันคืนที่ท่านมีชีวิตอยู่ในโลก พวกท่านจงทำลายสถานที่ทุกแห่ง ซึ่งประชาชาติที่ท่านขับไล่ไปนั้นใช้เป็นที่ปรนนิบัติพระของเขา ซึ่งอยู่บนภูเขาสูงและบนเนินเขาและใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้น พวกท่านจงรื้อแท่นบูชาของพวกเขา และทุบเสาศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้แตกเป็นชิ้นๆ และเผาบรรดาเสาอาเชราของเขาด้วยไฟ ท่านจงฟันทำลายรูปแกะสลักซึ่งเป็นรูปพระของเขาเสีย และลบชื่อของพระเหล่านั้นออกจากที่นั่น ห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พวกท่านจงแสวงหาและเข้าไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกจากเขตแดนของทุกเผ่าของท่านเพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ไว้ให้เป็นที่ประทับของพระองค์ และท่านทั้งหลายจงนำเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาของท่านไปที่นั่น ทั้งทสางและเครื่องถวาย ทั้งเครื่องบูชาแก้บน เครื่องบูชาตามความสมัครใจ และผลรุ่นแรกที่ได้จากฝูงโคและฝูงแพะแกะ ท่านทั้งหลายจงรับประทานที่นั่นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งท่านและครอบครัวของท่านจงยินดีในกิจการทั้งสิ้นซึ่งท่านได้ทำนั้น ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรท่าน ห้ามทำตามสิ่งสารพัดที่พวกเราทำที่นี่ทุกวันนี้ คือทุกคนต่างทำตามสิ่งที่ตาของตนเองเห็นว่าถูกต้อง เพราะพวกท่านยังไปไม่ถึงที่หยุดพักและถึงมรดกซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน แต่เมื่อพวกท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วและอาศัยอยู่ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเป็นมรดกแก่ท่าน และเมื่อพระองค์ทรงให้ท่านพักจากศัตรูทั้งสิ้นรอบข้างท่าน ท่านจึงอยู่อย่างปลอดภัย แล้วจงไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านจะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น จงนำทุกสิ่งซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไปด้วย คือเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องสัตวบูชาของท่าน ทั้งทสางและเครื่องถวาย ทั้งเครื่องบูชาแก้บนซึ่งท่านได้บนไว้ต่อพระยาเวห์ และพวกท่าน จงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งตัวท่าน และบุตรชายบุตรสาวของท่าน ทั้งทาสทาสีของท่าน และคนเลวีซึ่งอยู่ในเมืองของท่าน เพราะเขาไม่มีส่วนแบ่งหรือส่วนมรดกกับท่าน สถานนมัสการที่กำหนดไว้ พวกท่านจงระวังให้ดีเกรงว่าท่านทั้งหลายจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวตามที่ใดๆซึ่งท่านเห็นชอบ แต่จงถวายในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกท่ามกลางเผ่าหนึ่งของท่าน ท่านจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของท่านที่นั่น และณที่นั่น ท่านจงทำทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้ อย่างไรก็ตาม ท่านจะฆ่าสัตว์และรับประทานเนื้อในเมืองใดๆของท่านตามที่ท่านปรารถนาก็ได้ ตามพระพรซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ทั้งผู้ที่สะอาด และผู้ที่มลทินก็รับประทานได้ ดังที่รับประทานเนื้อละมั่งและเนื้อกวาง แต่ห้ามรับประทานเลือด ท่านจงเทลงบนดินเหมือนเทน้ำ ส่วนทสางของข้าว หรือเหล้าองุ่นใหม่ หรือน้ำมัน หรือผลรุ่นแรกจากฝูงโค หรือฝูงแพะแกะ หรือของถวายแก้บนตามที่ท่านบนไว้ หรือของถวายตามความสมัครใจ หรือของที่ท่านนำมาถวายห้ามรับประทานในเมืองของท่าน แต่ท่านจงรับประทานของเหล่านี้ เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ ทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรสาวของท่าน ทาสทาสีของท่าน และคนเลวีผู้อยู่ในเมืองของท่าน และท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในกิจการทุกอย่างซึ่งมือท่านได้ทำนั้น ท่านจงระวังเกรงว่าท่านจะทอดทิ้งคนเลวีตลอดเวลาที่ท่านอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่าน เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงขยายอาณาเขตของท่าน ดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับท่านแล้วนั้น และท่านกล่าวว่าข้าจะกินเนื้อสัตว์ เพราะใจท่านอยากรับประทานเนื้อ ท่านจะรับประทานเนื้อได้ตามใจปรารถนาของท่านทุกอย่าง ถ้าสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ เพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ที่นั่นนั้นห่างจากท่านเกินไป ท่านจงฆ่าสัตว์จากฝูงโค ฝูงแพะแกะของท่าน ซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ท่าน ดังที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้แล้วนั้น ท่านจงรับประทานในเมืองของท่านตามที่ใจท่านปรารถนาทุกประการเถิด ท่านจะรับประทานได้อย่างที่ท่านรับประทานเนื้อละมั่ง หรือเนื้อกวาง ทั้งผู้ที่มลทินและผู้ที่สะอาดก็รับประทานได้เช่นกัน แต่ต้องแน่ใจว่าท่านไม่รับประทานเลือดเลย เพราะเลือดเป็นชีวิต ห้ามท่านรับประทานชีวิตพร้อมกับเนื้อ ห้ามท่านรับประทานเลือด แต่จงเทเลือดลงบนดินเหมือนเทน้ำ ห้ามรับประทานเลือด เพื่อจะเป็นการดีต่อท่าน และบุตรหลานของท่านต่อไป เมื่อท่านทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ แต่สิ่งบริสุทธิ์ซึ่งเป็นส่วนกำหนดจากท่าน และของแก้บนของท่านนั้น ท่านจงนำไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ และถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ทั้งเนื้อและเลือดบนแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านจงเทเลือดของเครื่องสัตวบูชา ลงบนแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน แต่ส่วนเนื้อนั้นท่านรับประทานได้ จงระวังที่จะเชื่อฟังถ้อยคำเหล่านี้ ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้ เพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและลูกหลานของท่านเป็นนิจ เพราะท่านทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ตักเตือนไม่ให้นมัสการรูปเคารพ เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะขจัดประชาชาติซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้น ออกไปเสียต่อหน้าท่าน และเมื่อท่านเข้ายึดครอง และเข้าอาศัยอยู่ในแผ่นดินของพวกเขานั้น จงระวังตัวว่าท่านจะไม่หลงติดตามพวกเขา หลังจากที่พวกเขาถูกทำลายต่อหน้าท่านแล้วนั้น และจงระวังที่จะไม่ไต่ถามเรื่องพระของพวกเขา โดยกล่าวว่าประชาชาติเหล่านี้ปรนนิบัติพระของพวกเขาอย่างไร เพื่อเราจะทำด้วยเช่นกัน ห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าสิ่งพึงรังเกียจทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงรังเกียจ พวกเขาได้ทำต่อพระของพวกเขา แม้แต่บุตรชายและบุตรสาวของพวกเขา พวกเขาก็เผาด้วยไฟบูชาแด่พระของเขา ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านไว้นั้น จงระวังที่จะทำตาม ห้ามเพิ่มอะไรเข้าหรือตัดอะไรออกไป